สวัสดีครับเด็กๆ ออนไลน์ชุดที่ 3 นะครับ อย่าลืมนะครับว่าออนไลน์ที่บอก 1 2 3 เนี่ยตอนนี้มันมีในข้อสอบปลายภาคด้วยนะครับ สำหรับชุดนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกีฬา นะครับ กีฬาเนี่ย นะครับหมายถึงกิจกรรมที่มีระเบียบมีกติกามีอะไรที่มันตายตัวนะครับ กีฬายังแบ่งออกเป็น ยังแบ่งออกเป็นอีก3ระดับ เวลาเขาจะจัดแข่งกีฬาอะไรกัน นะครับ อย่างเช่นกีฬาซีเกม เอเชียนเกมโอลิมปิกเกมเนี่ย จะต้องมีลำดับขั้นตอนของกีฬาอยู่3ลำดับ อันแรกคือ กีฬาบังคับ ไม่มีแข่งไม่ได้ ฟังดีนะครับออกข้อสอบ กีฬาบังคับ นะครับ จะต้องมีแข่งไม่แข่งไม่ได้มี2ประเภทเท่านั้นคือกรีฑากับว่ายน้ำจะต้องจัดไม่จัดไม่ได้ นะครับในโอลิมปิกในซีเกมในเอเชียนเกมเนี่ย ต่อไปที่2ก็คือกีฬาสากล กีฬาสากลเป็นกีฬาที่เจ้าภาพเลือกจะจัดหรือไม่จัดก็ได้อย่างเช่นฟุตบอลว่ายน้ำฟุตบอลวอลเลย์บอลแบดมินตันบาสเกตบอลยิมนาสติก อะไรพวกนี้รักบี้ฟุตบอลอย่างเช่น ซีเกมเป็นเจ้าภาพ สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพซีเกมแต่สิงคโปร์ไม่จัดวอลเลย์บอลเงี้ย วอลเลย์บอลหญิง วอลเลย์บอลชายไม่มีนักกีฬาเขาก็สามารถทำได้ นะครับ ต่อไปอันที่3อันสุดท้าย คือ กีฬาที่มันมาพัฒนามาจาก การละเล่นเกม นะครับคือกีฬาประเพณี อย่างเช่นกาบัดดี้อะไรประมาณนี้ เรือพาย20เรือพายมังกร20ฝีพาย นะครับกีฬาอันข้อที่3เนี่ยจะต้องมีแข่งอย่างน้อย3ประเทศ เพื่อให้ได้เหรียญเงินเหรียญทองเงินทองแดง ยกตัวอย่างเช่น ซีเกม เวียดนามอยากได้เหรียญเยอะ มันก็คิดเอาเกมของมันมาคือ ว่ายน้ำใส่ตีนกบ ประมาณ20เหรียญนะตีนกบอันเดียวตีนกบกินกบ2อันก็จะ ให้เกณฑ์พวก ลาวเขมรมาแข่งกับเวียดนามก็ได้3ประเทศแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในออนไลน์ชุดที่ 3 นี้ จะทำให้พวกเราเข้าใจคำว่ากีฬา มากขึ้น กีฬาเวลาจะจัดแข่งนะจะต้องมีอยู่ 3 ระดับคืออันดับแรกคือกีฬาบังคับจะต้องแข่งไม่แข่งไม่ได้ มี 2 เท่านั้นคือกรีฑาและ ว่ายน้ำออกข้อสอบนะ อันที่ 2 คือกีฬาสากล กีฬาสากลกีฬาทั่วไปยกเว้นกีฬากรีฑากับว่ายน้ำ แข่งก็ได้ไม่แข่งก็ได้แล้วแต่เจ้าภาพ อันที่ 3 สุดท้ายคือกีฬาประเพณี คือกีฬาพื้นบ้านนั่นแหละ นะครับเช่นไทยแข่งตะกร้ออย่างเงี้ย นะครับ จีนแข่งเรือพาย 20 ฝีพาย อินเดียจัดแข่ง ตีจับ เวียดนามจัดแข่งว่ายน้ำ นะครับที่ใส่ตีนกบ นะครับ